สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกโยคะเพื่อปรับจักระทั้ง 7 ให้สมดุลกันนะคะ เริ่มที่จักระแรกซึ่งเป็นจักระมูลฐาน ตั้งอยู่ตำแหน่งปลายสุดของกระดูกก้นกบนะคะ นั่งยองเอามือพนมกลางหน้าอก หายใจเข้า หายใจออก เอามือขวาวางที่พื้นมือซ้ายชี้ขึ้นด้านบนค่ะ เปิดหน้าอกขึ้นนะคะ ตามองตามมือซ้าย เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจออกวาดมือขวาวางไว้ที่เดิม พนมมือกลางหน้าอก ต่อไปนั่งท่าแยกขานะคะ เอามือวางด้านหน้าค่ะ เขม่วหน้าท้องแล้วก็ค่อยๆพับลำตัวลงมาค่ะ ท่านี้จะตึงที่แฮมสตริงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกลองเอามือจับที่ปลายเท้าค่ะ ถ้าจับไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ยกลำตัวขึ้นประสานมือแล้วเริ่มจากทางขวานะคะทำเหมือนพายเรือค่ะ เปลี่ยนมาด้านซ้ายค่ะ ทำทั้งหมด5รอบนะคะ ต่อไปเป็นจักระที่2ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ส่วนปลายสุดของไขสันหลัง ทำท่าบัตเตอร์ฟลายค่ะ หลังตรงไว้ตลอดนะคะ หายใจออกเหยียดขาขวาไปด้านข้างค่ะ เอามือขวาจับที่ปลายเท้า ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ เปิดด้านข้างซ้ายค่ะ หายใจออกเปลี่ยนข้างค่ะ หายใจออกเปลี่ยนมาท่า Table Top ค่ะ ส่งขาขวาไปด้านหลังค่ะ ก้าวขาขวามาด้านหน้า ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นค่ะ ตามองตามมือไปนะคะ หายใจออกวางมือลงค่ะ ถอยเท้าขวากลับไปที่เดิมนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ส่งเท้าซ้ายไปด้านหลังนะคะ ก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า ยกลำตัวขึ้น วาดแขนทั้งสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกกลับมาที่ท่า Table Top ค่ะ ต่อไปเป็นจักระที่3ซึ่งตั้งอยู่ระดับสะดือค่ะ ทำท่า Bow Pose ค่ะ ยกขาทั้งสองข้างขึ้นเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ หลังไม่งอค่ะ วางเท้าทั้งสองข้างลงนั่งพักสักครู่ค่ะ หายใจออกทำท่าโบโพสอีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจออกเหยียดขาขวาตึงยกขึ้นสลับข้างค่ะ หลังตรงไว้นะคะ ครั้งสุดท้ายค่ะ วางขาลงนั่งพักสักครู่ค่ะ หายใจออกเข้าสู่จักระที่4ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ตำแหน่งเดียวกับหัวใจหลังกระดูกหน้าอกนะคะ นอนบนหน้าท้องนะคะ ยกส่วนหน้าอกขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ ต่อไปทำท่าอูฐค่ะ หัวเข่าห่างกันประมาณ1ช่วงหัวไหล่นะคะ เอามือวางไว้ตรงสะโพกด้านหลัง แขม่วท้องค่อยๆเอนลำตัวไปด้านหลังค่ะ เงยหน้าขึ้นเปิดหน้าอกออกนะคะ ค่อยๆเอามือจับที่ส้นเท้าทั้งสองข้างค่ะ แต่ถ้าใครจับไม่ถึงให้อยู่ที่ท่าเดิมค่ะ หายใจออกค่อยๆเอามือแตะที่สะโพกนะคะ แล้วก็นั่งลงผ่อนคลายในท่าชายโพสสักครู่ค่ะ หายใจออกค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นจักระที่5ซึ่งตั้งอยู่ในตำแหน่งส่วนบนสุดของไขสันหลังนะคะ ทำท่าบิดโพสค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น มือประสานกันนะคะ น้ำหนักอยู่ที่หัวไหล่ทั้งสองข้างค่ะ หายใจออกค่อยๆวางลำตัวลงค่ะ เอามือกอดหัวเข่าทั้งสองข้างผ่อนคลายสันหลังนะคะ โยกซ้ายขวาเบาๆค่ะ เหยียดขาทั้งสองข้างตรงไปนะคะ เตรียมทำท่าฟิชโพสค่ะ เอามือทั้งสองข้างสอดเข้าไปที่ก้นแล้วยกหน้าอกขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆคลายออกจากท่าค่ะ ต่อไปบริหารจักระที่6ด้วยท่ายืนนะคะ กางขาเท่ากับความกว้างของสองหัวไหล่นะคะ มือเท้าสะเอวค่ะ หายใจออกแขม่วท้องค่อยๆพับลำตัวลงค่ะ จักระนี้ตั้งอยู่ตรงหน้าผากระหว่างคิ้วทั้งสองข้างนะคะ หายใจออกค่อยๆกระเถิบเท้าเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ ยืนที่หัวแมปนะคะ หายใจเข้า ค่อยๆพับลำตัวลงค่ะ แล้วถอยกลับไปทำท่า Downward Dog ค่ะ หายใจออกคลายออกจากท่าค่ะ ต่อไปเป็นจักระที่ 7 ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่กลางกระหม่อม เป็นศูนย์กลางควบคุมจักระในร่างกายนะคะ เสมือนเป็นสะพานพลังงานของจักระทั้งหมด ให้นั่งสมาธิค่ะ แล้วกำหนดจิตไว้ที่กลางกระหม่อม หายใจเข้าออกช้าๆค่ะ หายใจเข้า หายใจออก นามาสเต